สวัสดีครับเพื่อนๆ เรามาดูรุ่นใหม่ของ Inverter On Off Grid กัน ตัวนี้เป็น IP66 ครับ เออเขาจะมี sink เนี่ยระบายด้านล่างก็มีพัดลมเป่าขึ้นไป ปึ๊บเนี่ยเห็นไหมครับ เป็นพัดลมเป่าเนาะ ตัวเป่า sink อะ sink ด้านหลังเขาอะ ถ้าดีเอมันไม่มีเนาะ ตัวเนี้ยด้านนอก แต่ตัวนี้มีใช้พัดลมเป่าออกไป นะครับ ด้านข้างเห็นไหม sink เขาใหญ่มาก ด้านหลังก็เนี่ยครับ ปึ๊บนี่ด้านหลังเขา ด้านหลังเขาเป็น sink แล้วก็มีตะกะตะตะแกรงเนาะกันจิ้งจกเข้าไป พัดลมจะอยู่ด้านนอกครับ มันถอดซ่อมได้ง่ายๆเนี่ยอ่ะมาดูกันตัวนี้มีอะไรบ้าง ตัวนี้ก็เป็นเหมือนเดิมครับ เป็น on off grid เนี่ยครับ ก็สามารถเซตเป็นเมนูภาษาไทยได้เอ้ยเป็นไง เป็นไงครับ แล้วก็มีอะไรดีก็ ตัวนี้หลักการเหมือนเดิมนะครับ เหมือนตัวตัวที่แล้วของเราเป็น หก กิโลวัตต์เหมือนกัน ตัวนี้ก็ หก กิโลวัตต์ หก กิโลวัตต์เนาะ นี่ครับ เออเราให้ดูด้านล่างดีกว่า ด้านล่างเหมือนเดิมครับ พี วี เขา เป็นสอง string เห็นไหมครับ มีสวิตช์เปิดปิด ที วี พี วี ก็มาเนี่ยครับ เป็นบวกลบสอง string พี วี หนึ่ง สอง มีชุดกาว คอม หนึ่ง สอง อะไรพวกนี้ก็มี เอ ซี in อะไรพวกนี้ครับ เหมือนเดิมครับ เนี่ยครับ แต่ตัวนี้เห็นไหมครับ เรียกร้องกันเหลือเกินอยากทำ เอ ซี coupling อ่ะ จัดให้ครับ มีช่อง gen gen port ละ มี gen port เข้ามา เข้ามาต่อด้วยนี่ครับ ช่องโหลด ช่องโหลดก็คือ off grid อะครับ off grid ที่เครื่องมันจะจ่ายไฟออกตลอดเวลา ส่วนช่อง grid ก็เป็น on grid ครับ ก็ใส่ ซี ที เข้าไปแล้วก็เพื่อล็อกการใช้ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็น busbar bar ครับ เราก็เอามา connect ไม่เหมือนตัวก่อนนะ ตัวก่อนเป็น connect ข้างนอกเครื่อง แต่ตอนตัวนี้ใช้ลากสายเข้ามาแล้วก็ เอามาแปะลงแล้วขันน็อตเนี่ยครับ ตัวนี้พัฒนามาตามคำเรียกร้องของลูกค้าเลยครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมว่าจะทำเป็นผ่านลิสต์แล้วกัน ราคาอาจจะขึ้นมาหน่อย ตัวนี้ครับ สามารถ sync เครื่องได้ครับ หนึ่ง สอง สามเนี่ยเป็น parallel parallel ครับ ซี ที Wi-Fi อะไรก็ ซี ที ก็เหมือนเดิมครับ เป็นรีโมท ซี ที มี Wi-Fi ในตัว อืม แล้วก็ มีอะไรดีอีก ก็หลักๆก็คือตัวนี้การระบายความร้อนเขาก็ <coughs> การระบายความร้อนเขาก็ใช้พัดลมด้านล่างเนาะระบายขึ้นมา ครับ เนี่ยก็เมนูก็ภาษาไทยเหมือนเดิม อึบอึบ เมนูภาษาไทยเหมือนเดิมก็ใช้เหมือนเดิมหมดเลยครับ แปดแปดเก้า นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูให้ดูว่าแอปเขาก็เหมือนเดิมนะครับ แอปเนี่ยครับ แอปก็ใช้เหมือนเดิม ฟึบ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 เหมือนเดิมนะครับ ก็ใช้เหมือนเดิม ใช้ได้เหมือนเดิมครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็แอปก็ตัวเดิม ใช้ง่าย ลูกค้าหลายคนเอาไปก็ติดใจครับ ใช้ง่ายอยู่ แล้วก็มีอะไรอีกเนาะ พี วี แบตเนาะ Gen Port Parallel Parallel เครื่องได้เหมือนเดิมนะครับ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ Parallel เครื่องได้ มี ไอ เอส สี่แปดห้า พวก แคน พวก บี เอ็ม เอส อะไรเนี่ยเห็นไหมครับ ก็สามารถต่อเข้าคุยกับแบตได้เหมือนเดิม ดีตรงที่มี เอ ซี Coupling เนาะ เดี๋ยวเราจะทำโปรแกรมลงมาในนี้ด้วย เดี๋ยวเราจะทำแยกออกมาครับ Gen เข้าช่อง Gen เหมือนเดิมครับ ก็คล้ายๆดีเย่ครับ เนี่ยครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ดีตรงที่มันหนักมากครับ ตัวนี้หนักหนักกว่าตัว หกจุดศูนย์ ตัวแรกของเรามากเลยครับ ตัวนี้ รวมๆก็เนี่ยครับ สวยงามไหม ตัวนี้คือขนานได้ครับ แต่แต่เราจะเอาตัวที่ขนานไม่ได้ออกมาอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวอนาคตรอชมครับ ตอนนี้ทำมาแล้วทำมาเสร็จแล้วตัวทดลองแต่ยังไม่ได้เปิดตัวแล้วกัน แต่ตัวนี้เดี๋ยวอีกประมาณสัก สองสาม เดือนก็คงจะของถึงแล้วครับ ตัวนี้ราคาอาจจะสูงขึ้นแต่เดี๋ยวเราทำผ่านลิสต์ด้วยเนาะ เพื่อให้ลูกค้าอยากจะขอขนานการไฟฟ้าอะไรก็ก็ได้ครับตัวนี้ ราคาราคา ราคาผมว่าจะอยู่ประมาณ สองหมื่น ปลายๆครับ ประมาณนั้น ประมาณนั้นเลยครับ สองหมื่น ปลายๆ หนักครับเนี่ยมันต้องใช้หูฟังหูยกสองข้างเลย ให้ดูรวมๆ โอเคครับ